สวัสดีครับ ผมนายสองบุญทอง
สวัสดีครับผมนายสราวุฒิ ทำวัน วันนี้จะมานำเสนอ อุปกรณ์เครื่องสวิงล้อยางจักรยานยนต์ ที่มาและความสำคัญของเครื่องสวิงล้อยางจักรยานยนต์ทุกวันนี้ มีการใช้จักรยานยนต์มากขึ้นจึงจำเป็นต้องมี เครื่องอำนวยความสะดวกและช่วยในการ ทำงานเพื่อให้ เกิดความสะดวกสบาย และทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพในการ ดำรงชีวิตและ การทำงานนั้นสิ่งที่ สัมผัสอยู่บ่อยๆก็คือการใช้รถจักรยานยนต์กันอยู่บ่อยๆอยู่ประจำทั่วเป็นอยู่ประจำเป็นทุกวัน ต้องมีการดูแลบำรุงรักษาเช่น ซ่อมแซมจุดที่ชำรุดเสียหาย ถ้าอุปกรณ์นั้นไม่มีไม่มีประสิทธิภาพในการทำงานจะก่อให้เกิด อุบัติเหตุได้เพื่อ ป้องกันปัญหา ดังกล่าวจำเป็นต้อง มีสิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อ เพื่อที่จะช่วยในการทำงานให้ดียิ่งขึ้น และให้เกิด ความสะดวกสบายในการทำงาน
วัตถุประสงค์ของการวิจัย หนึ่ง เพื่อสร้างเครื่องสวิงล้อยางจักรยานยนต์ให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล สอง เพื่อศึกษาความพึงพอใจต่อการใช้เครื่องสวิงล้อยางจักรยานยนต์ของนักศึกษาในรายวิชางานจักรยานยนต์
ตอนการทำเครื่องสวิงล้อยางจักรยานยนต์นะครับเริ่มทำตั้งแต่ฐาน ที่มีรูปลักษณ์สี่เหลี่ยมโดยใช้เหล็กหนาขนาดสามมิลนะครับ แล้วนำเหล็กกลม เอามาทำเป็นแกนแกนกลางและทำการวัดกึ่งกลางของแผ่นเหล็กนะครับ แล้วหาจุดศูนย์กลางแล้วทำการเชื่อม ตรงกลางนะครับจะมีลูกปืน ในการเป็นจุดหมุนของเครื่องสวิงล้อยางจักรยานยนต์นะครับ แล้วก็ต่อเหล็กกลม ชิ้นนี้ให้เป็นแขนที่จะเอาไว้ยึดกับ หัวงัดยางของเครื่องสวิงล้อยางจักรยานยนต์นะครับ ก็จะมี ล้อที่ ได้จากการ ที่เป็นชุดฝึกของวิทยาลัยนะครับ ในขั้นตอนการทำนะครับ แขนสไลด์ จะทำการนำเหล็กกล่องมาเชื่อมกันเป็นตัวที ให้เกิดการ ปรับระยะ เข้าออกขึ้นลงได้ตามขนาดของล้อและยาง
อุปกรณ์เสริมในการใช้เครื่องสวิงล้อยางนะครับ หนึ่ง เหล็กงัดยาง สอง ประแจแหวนช่างเบอร์สิบเก้า สาม ผ้าเช็ดมือ สี่ น้ำมันหล่อลื่นนะครับ ใช้หล่อลื่น ขอบล้อนะครับ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง ได้สร้างเครื่องสวิงล้อยางให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล สอง ทำให้ถอดยางออกจากล้อได้ง่ายขึ้น สาม ผู้ใช้จะได้มีความรู้และทักษะวิชาชีพ ไปใช้ในการปฏิบัติงานจริง สี่ ทำให้เกิดทักษะและประสบการณ์ในการทำงานวิจัยและสร้างซึ่งจะเกิดความชำนาญในการวิจัยครั้งต่อไป
วันนี้ผมนายสราวุฒิ ทำวันขอจบการนำเสนอ เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ